แล้วก็ โอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ขอโบนะ อะไรแม่ว่าอะไรแม่ นี่นะคะ เราจะทำทรีทเมนต์กันนะคะ ด้วยกรดผลไม้นะคะ คืออย่างนี้ค่ะ มนหายไป3วันนะคะ ก็ครบกำหนดพอดีนะคะ ครบกำหนดพอดีที่เราจะต้องทำทรีทเมนต์กันนะคะ เพื่อเป็นการผลัดเซลล์ผิวนะคะ นี่หน้าสดเลยเห็นไหมคะว่าผิวใสมากนะคะ ใสไหมคะตรงช่วงหน้าผากนะคะ แล้วก็ข้างจมูกนะคะ ตรงบริเวณข้างจมูกทั้งสองข้างเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าแทบจะทุกคนนะคะ ถ้าเป็นสิวเซียน สิวเซียนจะขึ้นตรงบริเวณข้างจมูกนะคะ สวัสดีค่ะแม่น้อยหนา แม่น้อยหนาแชร์ให้ลูกด้วยนะคะ แม่นาแชร์ให้ลูกด้วย แล้วก็รอยดำที่เกิดจากสิวนะคะ มนไลฟ์ไปรอบที่แล้ว มนก็จะบอกว่าพอดีว่ามีรอยดำที่เกิดจากสิวที่คางอะค่ะ พอดีเนี่ยค่ะ ตรงเกิดจากเนี่ยค่ะ เราก็จะสามารถนวดนะคะ ตรงบริเวณที่เราต้องการให้ผิวหน้าของเราเนี่ยขาวกระจ่างใส ของแม่น้อยหนาหนูเตรียมมาไว้ให้แล้วในนี้อะค่ะ ของครีมของแม่น้อยหนาใช่ไหมคะ ครีมของแม่น้อยหนาเตรียมเอาไว้ให้แล้วนะคะ อันนี้เลยก็คือเมลัสมาไว้นะคะ ตัวนี้น้ำมนต์ให้ดูอีกกล้องหนึ่งพอดีไลฟ์2กล้องนะคะ อีกอันหนึ่งนะคะ อีกอันหนึ่งน้ำมนต์ให้ดูปึ๊บอย่างนี้นะคะ นี่ตัวเมลัสมาไวท์ครีมนะคะ เป็นครีมของแม่น้อยหนานะคะ ครีมของแม่น้อยหนา ติดมือเดี๋ยวขอทาผิว ขอทาผิวนิดนึง นี่นะคะ เป็นตัวกลางคืนนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นตัวกลางครีมกลางคืนที่แบบใช้หน้าใสกลางคืนนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวกลางคืนนะคะ ที่ใช้แล้วหน้าใสหน้าเด้งนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวนะคะ ริ้วรอยจุดด่างดำนะคะ หรือว่าเป็นฝ้าเป็นกระนะคะ ผิวหน้าไม่กระจ่างใสนะคะ ผิวเนี่ยไม่สว่างไม่กระจ่างใสนะคะ ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ ใช้แล้วหน้าใสมากนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เป็นเมลัสมาครีมนะคะ ส่วนกลางวันนะคะ แม่น้อยหนาก็จะใช้ตัวนี้เลยนะคะ เป็นครีมกันแดดผสมรองพื้นนะคะ ครีมกันแดดนะคะ เป็นแบบเนื้อเบจนะคะ ใช้แล้วหน้าใสหน้าสว่างนะคะ หน้าเนียนมากๆนะคะ โอ้เวลาไลฟ์กล้องสดแล้วมันจะแบบนะ ถ้าหน้าไม่ผิวแบบไม่ดีจริงๆก็คือไม่รอดนะ ถ้าไลฟ์กล้องสดนะคะ นี่เลยนี่นะคะ คือตัวตอนเช้านะคะ ทาตอนเช้า คราวนี้วันนี้เป็นวันที่ครบกำหนดนะคะ เป็นวันที่ครบกำหนดทำทรีทเมนต์ผิวหน้านะคะ นอนที่ครบกำหนดพอดีเนี่ย นอนดึกนะคะ ใต้ตาก็จะคล้ำ ฉะนั้นเราก็ต้องบำรุงผิวด้วยนะคะ นี่ แล้วใครที่อยากมีผิวหน้าสว่างกระจ่างใสนะคะ แนะนำให้ทำทรีทเมนต์แบบนี้ตลอด ใครที่มีปัญหาเรื่องนอนดึกแล้วใต้ตาคล้ำนะคะ เอาไปนวดได้เลยนะคะ นวดใต้ตาได้เลยนะคะ ตัวนี้ นะคะ หลายๆคนถามว่าเอ๊ะแล้วมันทาตัวได้ด้วยเหรอ อ๋อแล้วมันทาหน้าได้ด้วยใช่ไหมคือมันมามนเอามามาร์คผิวหน้าเพราะตัวนี้เป็นกรดผลไม้สูตรเข้มข้นนะคะแล้วของเราเนี่ยเป็นของแท้นะคะทำไมถึงบอกว่าเป็นคือของ สินค้าเลียนแบบปัจจุบันนี้มีเยอะมากพยายามที่จะทำสินค้ามาให้เหมือน แต่ทำไมของเราบอกว่าของเราเป็นของแท้ก็ของแท้สิคะขายมาเป็น10ปีแล้วนะคะใครที่ขายครีมเนี่ยอยู่ในวงการเครื่องสำอางเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าผลิตภัณฑ์ของแท้นะคะต้องมาจากบ้านครีมหัวหิน Over White by Mon นะคะและของแท้นะคะมีสติกเกอร์กันปลอมติดตรงนี้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะของแท้นะคะจะมีสติกเกอร์กันปลอมติดตรงนี้นะคะพิมพ์คำว่า MON นะคะเวลาลอกสติกเกอร์ออกมาจะเป็นฟอยล์นะคะกันปลอมนะคะนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์นะคะที่บอกกับเพื่อนๆนะคะบอกกับลูกค้าหลายกลุ่มนะคะที่ไม่รู้ว่าเอ๊ะ นะคะของแท้จะต้องมีสติกเกอร์กันปลอมเลยนี่มนคิดนะคะเป็นสติกเกอร์กันปลอมแล้วก็พิมพ์โลโก้เอาไว้นะคะ MON นะคะ สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายนะคะที่รับจากสินค้าจากเราโดยตรง นะคะ ถ้าไม่ได้รับจากที่นี่นะคะไม่ได้รับจากที่นี่โดยตรงหรือว่าไม่ได้รับจากสายงาน ที่เป็นของเรานะคะก็ให้รู้เอาไว้เลยว่าโดนของปลอมนะคะหรือว่าเป็นสินค้าที่ลอกเลียนแบบไม่ใช่สินค้าที่เป็นของเราอะค่ะถ้าของแท้นะคะจากร้านบ้านครีมหัวหินนะคะมนบอกกันเลยว่าลูกค้าใช้แล้วอะ จะรู้ว่าสินค้าที่เนี่ยดีจริงๆนะคะ อันนี้เป็นการผลัดเซลล์ผิวนะคะก็คือ ทุกๆครั้งเวลาที่เราเข้าคลินิกนะคะที่คลินิกเนี่ยเขาจะทำการ ขัดผิวหน้านะคะปรับสภาพผิวแล้วก็ลงกรดวิตามินนะคะนั่นก็คือกรด AHA นะคะซึ่งจะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวนะคะผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วที่เสื่อมสภาพแล้วเนี่ยให้ค่อยๆหลุดไปอย่างอ่อนโยนนะคะอันนี้คือหน้าสดเลยนะคะเพราะฉะนั้น นะคะเราก็จะเห็นได้เลยว่า นะคะผิวจริงๆของเรา ผิวจริงๆของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะเราดูกันเลยที่หน้าสดนะคะ นี่เห็นใสไหมคะพี่ๆ ใสไหมคะเพื่อนๆดูผิวนะคะใสไหมคะถ้าใสชอบนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะจะดีมากๆนะคะถ้าใสนี่นะคะมนก็มาทำทรีทเมนต์ให้ดูนะคะ3วันแล้วที่ไม่ได้ทำทรีทเมนต์นะคะก็วันนี้ค่ะครบวันที่3เพราะจริงๆวันนี้มีนัดกับเฮียไปดูต้นไม้กะว่าจะไปนะคะแล้วก็ริ้วรอยต่างๆนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่มีริ้วรอยเหี่ยวย่นนะคะรอยตีนกานะคะหรือว่าริ้วรอยที่แกะสิวอย่างมนเนี่ยนะคะนี่มีรอยเก่านะคะที่เป็นรอยแกะสิวบ้างที่คางอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นวดได้อย่าลืมนวดคอด้วยนะคะถ้านวดคอก็แบบทาขึ้นมาแบบนี้หน่อย นะคะจะทำให้ผิวหน้าเนี่ยขาวกระจ่างใสแล้วก็ผิวหน้าไม่ลอยเพราะว่าเราทาคอของเราด้วยเวลาทาคอก็แบบย้อนขึ้นแบบนี้นะคะย้อนขึ้น นี่ตรงไหนที่เราอยากให้ผิวของเรานะคะ สว่างแล้วก็กระจ่างใสนะคะ เราก็ทาไปได้เลยนะคะ ตรงบริเวณที่เรานวดนะคะ เราต้องการให้ผิวของเราสว่างขึ้นนะคะ เราก็นวดตรงบริเวณนั้นนะคะ สนใจปรึกษาปัญหาผิวหน้านะคะ สามารถพิมพ์นะคะ เข้ามาคุยกับมนได้นะคะ สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้ด้วยกันได้เลย ขออนุญาตให้ดูอีกกล้องหนึ่ง นี่จะเห็นว่ามันใสขึ้นนะคะ ตรงบริเวณข้างจมูกเนี่ย สิวเซียนน่ะชอบขึ้นนะคะ พี่ๆคะ บริเวณที่สิวเซียนชอบขึ้นมากๆเลยคือข้างจมูกทั้งสองข้าง ถูกต้องไหมคะ ข้างจมูกทั้งสองข้างเลยสิวเซียนชอบขึ้น แล้วก็ ตรงเนี้ยนะคะ ตรงบริเวณเนี้ย เนี่ยสิวเซียนชอบขึ้น ข้างจมูกแล้วก็ตรงเนี้ย ใครที่มีสิวเซียนขึ้นเยอะๆนะคะ มนแนะนำให้วอร์มเนื้อครีมนะคะ AHA 70% ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่มนใช้ผลัดเซลล์ผิวหน้าที่ตายแล้วให้ค่อยๆหลุดออกนะคะ มีคุณสมบัติเป็นกรดอ่อนๆนะคะ ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวหน้าที่เสื่อมสภาพผิวที่ตายแล้วนะ ให้ค่อยๆหลุดออกอย่างอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเผยผิวใหม่นะคะ ให้กระจ่างใสยิ่งขึ้นนะคะ การผลัดเซลล์ผิวของเราเนี่ยจะเป็นกรดผลไม้นะคะ อ่อนๆ ซึ่งมีคุณสมบัติในการออกฤทธิ์นะคะ ในการผลัดเซลล์ผิวชั้นบนที่มันตายแล้วให้ค่อยๆหลุดออกไปอย่างอ่อนโยนนะคะ ให้ค่อยๆหลุดออกแบบอ่อนโยนนะคะ ผิวจะค่อยๆหลุดออกแบบอ่อนโยน คือเป็นขุยบางๆเบาๆ แต่ว่าไม่เยอะนะคะนะวิธีการทำความสะอาดรอบแรกเนี่ยเราทำความสะอาดผิวหน้านะคะ รอบแรกเราทำความสะอาดผิวหน้า แล้วเราก็ลงกรดนะคะ ตัวนี้นะคะ วอร์มนะคะ จริงๆอะถ้าสิวเซียนเยอะๆ แนะนำให้ถูไปเลยนะคะ ถูไปเลยข้างจมูก ข้างจมูกเนี่ยเป็นบริเวณที่สิวเซียนเยอะอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เราก็ถู แล้วก็ลูดขึ้นแบบนี้นะคะ ถูแล้วก็กด แล้วก็ลูดขึ้นอย่างนี้ ลูดขึ้นแบบนี้คือเป็นวิธีที่ช่วยยกกระชับหางตานะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยเหี่ยวย่นนะคะ ยกกระชับหางตาตรงนี้กดปึ๊บขึ้นมาอย่างนี้เลย ตรงไหนที่มีริ้วรอยจุดด่างดำหรือว่าริ้วรอยหมองคล้ำอ่ะพี่ๆดู เราอ่ะรู้ตัวตัวเองอยู่แล้วว่าเราอ่ะมีปัญหาผิวตรงบริเวณไหนนะคะทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จแล้วไปละคือล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยเช็ดหน้าหมาดๆแล้วก็ลงเลยรอบแรก อันนี้ลงรอบแรกนะคะ ลงรอบแรกแล้วเดี๋ยวเราเช็ดออก เช็ดออกแล้วก็ลงรอบสองหลายๆคนถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องลงสองรอบนะคะ รอบแรกเนี่ยจะเอาเซลล์ผิวเก่าที่คล้ำที่เสื่อมเสีย แล้วก็ผิวที่มันหมดสภาพแล้วอะเช็ดออกแล้วก็เอาออกให้มันหลุดออกไปนะคะ ส่วนรอบที่สองนะคะ เป็นการลงวิตามินนะคะ แล้วทำให้ผิวหน้าเนี่ยได้กินวิตามินนะคะ ให้ผิวหน้าเนี่ยได้เติมสารอาหารให้ผิวนะคะ รอบแรกเราจะเอาสิ่งสกปรกตกค้างออกก่อนนะคะ สิ่งสกปรกที่มันตกค้างที่ผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมลภาวะที่เราต้องเจอในระหว่างวันนะคะ นวดไปได้เลยนะคะ ตรงบริเวณที่เราต้องการให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้น เวลานวดก็นวดทวนขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆหลายคนคงจะเคยไปนวดที่คลินิกอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจำทักษะที่เขาอะนวดผิวหน้าเรามาก็ได้ อย่างเช่นเวลาเราไปนอนเราจะรู้อยู่แล้วว่าเขานวดผิวหน้าเราขึ้นแบบไหน นวดยังไงนะคะ เราพยายามจำทักษะนะคะ แล้วก็นวดนะคะ เน้นบริเวณที่มีปัญหาจริงๆนะคะ บางคนเป็นฝ้า เป็นฝ้าที่หนวดนะคะ ลักษณะเหมือนหนวดแต่ไม่ใช่ฝ้าก็นวดได้ นวดนวดนวดแล้วก็มาร์คทิ้งเอาไว้นะคะ แต่รอบแรกนะคะ เราทำความสะอาดเสร็จแล้วเราเช็ดออก รอบที่2เราก็มาร์คทิ้งเอาไว้เลย ตัวนี้ใช้ดีมาก มันบอกกันเลยว่าตัวกรดอย่างเงี้ยลูกค้าหลายคนนะคะปลื้มปริ่มนะคะ เพราะบางคนเนี่ยผิวหน้าติดสารเคมีมา มันต้องบอกอย่างนี้ค่ะ บางคนเนี่ยไปลองใช้ครีมมาหลากหลายยี่ห้อนะคะ ใช้ครีมมาเยอะมากๆ สารพัดครีมที่เคยใช้มานะคะ แล้วแบบมันมีสารตกค้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สารเคมีที่ตกค้างนะคะ สารเคมีเราก็สามารถที่จะดีท็อกซ์ผิว แล้วก็ขับล้างสารพิษ และเอาของเสียออกจากผิวหน้านะคะ โดยการทำทรีทเมนต์แบบนี้ ตัวนี้สารสกัดที่เด่นๆเลยนะคะ เดี๋ยวมนจะบอกสารสกัดเด่นๆที่ได้จากตัวนี้เลยก็คือกรดผลไม้นะคะ ที่สกัดได้จากน้ำหมักของสับปะรดเข้มข้นนะคะ กรดผลไม้ AHA เข้มข้นที่ได้จากน้ำหมักของสับปะรด แล้วทำให้ผิวของเรานะใสนะคะ ริ้วรอยจุดด่างดำก็จะดีขึ้น แล้วก็ค่อยๆจางลงนะคะพี่ๆนะคะ ริ้วรอยจุดด่างดำนะคะ ก็จะค่อยๆจางลง แล้วก็ใครที่ชอบบีบสิวหรือว่าเป็นสิวเซียนนะคะ สิวอุดตันนะคะ เราสามารถมาร์กเอาไว้แล้วก็นวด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 นะคะ มาร์กแล้วก็นวดนวดนวดนะคะ ริ้วรอยตรงไหนที่แบบผิวหน้าเหี่ยวย่น ให้ทาขึ้นแบบนี้ ถ้าใครหน้าเหี่ยวหน้าย่นนะคะ แก้มห้อยแก้มย้อยนะคะ ให้ยกขึ้นแบบนี้นะคะ ให้ยกขึ้นแบบนี้ ให้นวดยกขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ คลินิกทุกๆ แทบจะทุกคลินิกนะคะ เขาปิดนะคะ ยังไม่เปิดให้บริการนะคะ ยังไม่ได้เปิดให้บริการเกี่ยวกับหัตถการผิวหน้าหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็ทำทรีทเมนต์เองอยู่ที่บ้านนะคะ ถึงจะเปิดแต่มนมองว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ประหยัดเงินในกระเป๋าในยุคโควิดที่แบบยุคข้าวยากหมากแพงนะคะ เป็นยุคที่เราสามารถทำทรีทเมนต์เอง เพราะว่าทุกที่นะคะ ทุกคลินิกนะคะ เขาใช้กรดผลไม้นะคะ ใช้ตัว AHA ตัวนี้มาร์กหน้าให้คุณลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ไปนอนให้เขาทำเนี่ย เสียค่าบริการอยู่ที่ 1,000 ถึง 1,500 บาทนะคะ ต่ำๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำเองเนี่ย ขวดนี้ราคา 390 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาพิเศษเพียง 390 บาท ทักมาในเพจได้นะคะ เพจบ้านครีม บีบีขอโทรศัพท์หน่อย แล้วกดเข้าหน้าเพจบ้านครีมให้หน่อย โทรศัพท์บีนั่นแหละ เดี๋ยวจะเอาให้พี่ๆเขาดูนะคะ แล้วก็มันมีอีกไลฟ์หนึ่งที่เราจะลงใน YouTube ให้ด้วยนะคะ พี่ๆเขาจะได้เห็นว่าเออสั่งซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้าไปในเพจได้เลยนะคะ เพจภาษาไทยนะคะ พิมพ์เข้าไปง่าย ๆนะคะ โอเค รอบแรกเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวมนจะเช็ดออก แป๊บหนึ่งอ่ะขอโทรศัพท์หน่อยลูก เดี๋ยวบีเอามาให้พี่พี่เขาดูในนี้ได้เลยในช่องสองเครื่องด้วย อันนี้รอบแรกเสร็จแล้วนะคะเราเดี๋ยวมน clean ออกนะคะ สิ่งสกปรกตกค้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นควันนะคะ ฝุ่นควัน ฝุ่นมลพิษ มลภาวะที่เราต้องเจอนะคะ แสงแดด แสงรังสี UV นะคะ ท่อไอเสียฝุ่นควันหนูให้ดูในนี้เลยลูก ให้ดูในนี้ เพจนี้นะคะ ให้ดูชัดๆเลย เดี๋ยวมนดูอันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมนเช็ดหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวมนเช็ดหน้าก่อน รอบนี้นะคะ เป็นการเช็ดเอาสิ่งสกปรกตกค้างนะคะ ฝุ่นควันนะคะ สิ่งสกปรกตกค้างนะคะ สิ่งสกปรกที่ตกค้างหรือว่าฝุ่นควันนะคะ ที่เราต้องเจอนะคะ ในมลภาวะที่เราต้องเจอทุกวันนะคะ ฝุ่นควันนะคะ แสงแดดนะคะ แล้วก็ฝุ่นควันที่มาจากท่อไอเสียรถนะคะ หรือว่าฝุ่นควันที่เราไปนั่ง ใครที่สูบบุหรี่นะคะ สาวๆที่ทำงานกลางคืนเนี่ย สมมุติว่าเรานั่งใกล้คนที่สูบบุหรี่แล้วควันบุหรี่โดนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นสารพิษทั้งนั้นเลยมนจะบอกนะคะ ควันบุหรี่โดน ควันท่อไอเสียโดนนะคะ หรือว่าควันจากเราไปนั่งกินปิ้งย่าง สมมุติไปนั่งกินหมูปิ้ง บีให้ดูซูมชัดๆเลยลูกแล้วหนูกดนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ รอบแรกเช็ดสิ่งสกปรกตกค้างออกไปให้หมดนะคะ รอบแรกนะคะ เช็ดสิ่งสกปรกตกค้างออกไปให้หมดนะคะ จากนั้นเรามาลงกรดผลไม้รอบสองบีบีให้ดูเลยลูกให้ดูในนั้นเลย จากนั้นนะคะ เราก็มาลงกรดผลไม้รอบสองลงกรดผลไม้รอบสองเนี่ยเพื่อผิวหน้าเนี่ย อันนี้เป็นการให้อาหารผิวละ เป็นการให้อาหารผิวลึกลงไปอีกชั้นใต้ผิวสุดเลยทำให้ผิวเนี่ยได้รับการบำรุงนะคะ อย่างล้ำลึกนะคะ อันนี้รอบสองนะคะ เป็นการลงกรดผลไม้รอบสองลงให้ผิวแบบได้รับการบำรุงแบบล้ำลึกสูงสุดนะคะ สนใจผลิตภัณฑ์นะคะ สั่งซื้อสินค้าได้ในนี้เลยนะคะ ในเพจนะคะ บ้านครีม พิมพ์ภาษาไทยค่ะ ง่ายๆ สั้นๆ บ้านครีมนะคะ แล้วพี่ก็จะเห็นกับเพจแล้วก็ทักมาคุยกับน้องๆแอดมินได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ นี่ง่ายๆ อันนี้รอบสองนะคะ เราลงทรีทเมนต์รอบสองเพื่อเป็นการผลัดเซลล์ผิวนะคะ เป็นการผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็ให้อาหารกับผิวด้วยไปในตัวนะคะทำให้ผิวได้รับกรดแล้วก็วิตามินนะคะ แบบเข้มข้นทำให้ผิวใสนะคะ ตรงไหนที่หมองคล้ำพี่ๆก็มาร์กหนาหน่อย แล้วก็ในระหว่างนี้สมมุติรอบสองนะสมมุติรอบสองใครที่จะต้องทำกิจวัตรอะไร เช่น จะไปรีดผ้าให้ลูก จะไปรีดผ้าให้สามีนะคะ จะไปชงกาแฟให้สามีสมมุติทำตอนเช้า หรือว่าจะไปรีดผ้าหรือว่าจะไปรดน้ำต้นไม้นะคะ ก็สามารถไปทำกิจวัตรประจำวันได้เลย โดยที่มาร์คทิ้งเอาไว้ประมาณนี้ค่ะ อาจจะทาหนาๆหน่อยอ่ะอีกรอบนึงนะคะ ทาหนาๆนะคะ อีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วจะไปทำอะไรก็ไปทำได้เลย ทิ้งเอาไว้ รอบนี้นะคะ เป็นรอบที่สอง รอบที่สอง รอบจำเอาไว้นะคะ ฟังให้ดีนะคะ รอบแรกเอาเซลล์ผิวที่ตายแล้ว แล้วก็เอาสิ่งสกปรกตกค้างนะคะ จากฝุ่นควัน จากมลภาวะ จากอะไรก็ตามเนี่ย รอบแรกเช็ดแล้วเอาออกไปนะคะ นี่คือรอบแรก รอบที่สอง มาสก์ ให้มาสก์เนี่ยซึมเข้าสู่ผิว แล้วตัววิตามินนะคะ ตัวกรดผลไม้เนี่ยจะไปทำปฏิกิริยาในการฟื้นฟู แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน การสร้างผิวใหม่นะคะ แล้วก็ดีดผิวเก่าที่ตายแล้วให้หลุดออกนะคะ รอบที่สองจะตรงเข้าฟื้นฟูแล้วก็บำรุงนะคะ ฟื้นฟูผิวนะคะ ให้สร้างเซลล์ผิวใหม่ แล้วก็ไปขจัดเซลล์ผิวเก่าๆที่ตายแล้วให้ค่อยๆหลุดออกไป นี่นะคะ คือรอบสองแล้ว แล้วก็ใครจะต้องทำอะไรก็สามารถไปทำกิจวัตรประจำวันได้เลย จะไปทำนู่นทำนี่ไปทำได้เลย พี่ๆอย่าลืมนะคะ วันหนึ่งเราต้องเจอมลภาวะเยอะมาก ใครที่เข้าครัวทำอาหาร ต้องเจอควันไฟ ต้องเจอฝุ่นจากแก๊ส จากเตาแก๊ส ต้องเจอ ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องเจอควันจากท่อไอเสียรถ ยิ่งรถที่มีอายุนานเกิน 10 ปี ฝุ่นควันจากท่อไอเสียจะดำจะเหม็น ไปจ่ายตลาด เดินเจอช่องน้ำที่เป็นน้ำขังท่อเสีย มีกลิ่น มีก๊าซพิษ มีอะไร ผิวหน้าเราอะเจออะไรเยอะมากแต่ละวัน เพราะฉะนั้นวิธีการทำทรีทเมนต์กรดผลไม้เนี่ยเป็นวิธีที่มนอยากจะให้ทุกคนทำ แล้วเป็นวิธีที่ง่าย ใช้จ่ายแบบไม่แพงอะค่ะ เป็นอะไรที่แบบราคาถูกมากๆ ขวดเนี้ย 390 บาทนะคะ ใช้ได้บ่อยมาก และเป็นทรีทเมนต์ที่ทำได้ทั้งผิวตัว ผิวหน้าและผิวตัวนะคะ ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวตัว พี่ทำทรีทเมนต์ไปเลย เหมือนเราแบบทาผิวอะตอนกลางคืนอะเราโบกหนักๆไปได้เลยตัวเนี้ย AHA 70% นะคะ Over White by มน สินค้าของแท้นะคะ จากร้านบ้านครีมหัวหินนะคะ เข้าไปดูสินค้าได้นะคะ สามารถเข้าไปดูสินค้าได้เลยนะคะ ใช้แล้วผิวใส หน้าเด้ง หน้าใสนะคะ และสารสกัดของเรานะคะ มาจากผลไม้หมักบ่ม นั่นก็คือสับปะรดนะคะ มีสารสกัดจากอะโลเวล่านะคะ สารสกัดจากว่านหางจระเข้ ซึ่งทำหน้าที่ในการขับล้างสารพิษ แล้วก็ดูดซับ พวกคนที่แพ้สารสเตียรอยด์หรือแพ้อะไรมาเนี่ย ให้ทาว่านหางจระเข้ได้ เพราะฉะนั้นในเนี้ยมีว่านหางจระเข้ ใครที่ต้องการพักหน้านะคะ ต้องการดีท็อกซ์ผิวหน้า ทาว่านหางจระเข้ก็ได้ สังเกตดูนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากไฮยาลูรอนิก นั่นก็คือเป็นตัวที่ช่วยอุ้มน้ำ ทำให้ผิวของเราเนาะชุ่มชื้นแล้วก็อุ้มน้ำนะคะ ผิวจะอุ้มน้ำแล้วก็เปล่งปลั่งใสวาวกระจ่างใส ทำให้ผิวของเราเนี่ยสดชื่น แล้วก็ฟู แล้วก็เด้งนะคะ อิ่มน้ำ มีวิตามินอี ซึ่งช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะคะ บีเดี๋ยวกดปิดอันนี้ก่อน ปึ๊บ